คุณผู้ชมคะพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนั้นมีมากมายค่ะหนึ่งในนั้นก็คือการก่อตั้งโรงงานหลวงที่ฝางจังหวัดเชียงใหม่นะคะเพื่อเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรออกมาเป็นสินค้าตราดอยคำที่เราชื่นชอบกันในทุกวันนี้นะคะวันนี้เราจะได้รู้จักประวัติความเป็นมารวมทั้งโรงงานหลวงนี้เปลี่ยนแปลงชีวิตของชาวบ้านและคนไทยอย่างไรบ้างค่ะพูดคุยกันนะคะกับคุณวันลีปึงพิพัฒน์ตระกูลกรรมการและรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัดค่ะและคุณกสิดิตรัตนโอภาสผู้จัดการพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงที่1ฝางและคุณ Paisarn Sukjarean เป็นชาวจีนยูนนานนะคะชาวบ้านที่เขาอยู่ในหมู่บ้านบ้านยางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ที่มีชีวิตที่ดีขึ้นเพราะพ่อหลวงค่ะสวัสดีทั้งสามท่านค่
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะพี่วลีค่ะอยาก ถามถึงประวัติการจัดตั้งโรงงานค่ะว่ามีที่มาที่ไปยังไงบ้างคะ
ค่ะที่ไปนะคะที่ไปที่มาก็คือว่า เมื่อปีพ.ศ. 2512 นะคะ
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นี่ค่ะได้ทรงเสด็จประพาสต้นทางภาคเหนือ แล้วก็เห็นว่ามี ป่าถูกทำลาย
ค่ะ
รวมทั้งความยากจนของผู้คนที่อยู่ในที่นั้น ท่านก็ได้ลองเสด็จลงไปดู
ค่ะ
ก็พบว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ ก็เลยทำอย่างไรที่จะให้พื้นที่ตรงนี้ไม่เป็นที่แหล่งของปลูกยาเสพติด
อืม
ก็เลย
อืม
พูดกับผู้นำชาวบ้านทางนั้น
ค่ะ
แล้วก็มีความคิดว่าการที่จะ ให้เขาเลิกปลูกนั้นน่ะเราก็ต้องทดแทนด้วยผลผลิตหรือพืชที่มี มูลค่าสูงก็เลยเป็นที่มาของ
ค่ะ
การปลูกพืช เมืองหนาว
อ
ค่ะ
นะคะ
ืม
เริ่มต้นนั้นก็อาจจะปลูกพวกท้อพวก บ๊วยพวกอะไรนะคะ
ค่ะ
อืม
เมื่อปลูกไประยะหนึ่งแล้วมีผลผลิตออกมา
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเอาไปขายในตลาดที่บ้านยางที่เป็นแหล่งรวมนะคะพ่อค้าคนกลางก็มาซื้อก็อาจจะโดนกลยุทธ์ต่างๆในการกดราคา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้ ชาวบ้านก็ได้ รายได้ไม่พอเพียง
อื
ค่ะ
ม
ก็นำมีพระองค์ก็ได้ส่งมาติดตามงานอยู่เรื่อยๆนะคะก็ได้ถามทุกสุขของชาวเขาเหล่านั้นก็พบว่า
ค่ะ
เป็นอย่างนั้นก็พระองค์ก็เลยคิดว่านั้นก็ควรจะต้องแปรรูป
อืม
อืม
ก็เลยเกิดมาเป็นโรงงานหลวง
ค่ะ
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 โอ้โฮ
อืม
และต่อจากนั้นก็จะมีโรงงาน 2-3 ตามมา
โอ้โหนะคะ
อืมใช่ค่ะ
ค่ะ
ขอถามพี่ไพศาลบ้างดีกว่าชาวจีนยูนนานในพื้นที่เพราะว่าโรงงานของในหลวงเนี่ยนะคะ
ครับ
ไปอยู่ในหมู่บ้านเลยถูกไหมคะใกล้ชิดกับชาวบ้านเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะก่อนที่ชีวิตจะดีขึ้นในวันนี้ก่อนหน้านั้นเป็นอย่างที่พี่เพียรลีบอกไหมคะ
ใช่ครับ
ปลูกยาเสพติดกันตอนนั้นเป็นยังไงอ่ะ
ทำอะไรบ้างอะคะ
อืม
คือโครงการ ของในหลวงท่านที่เริ่มก็คือจากอ่างขาง
ค่ะ
ให้ปลูกให้ชาวเขาชาวบ้านคนจีนยูนาน
ค่ะ
ก็คือเริ่มปลูกกันพอปลูกเสร็จถึงจะเริ่มมาอยู่ที่บ้านยาง
ค่ะ
อืม
เริ่มมาอยู่ที่บ้านยางเพราะว่าการขนส่งสมัยนั้นไม่ดี
ค่ะ
ก็คือต้องใช้ม้าต่างลงมาไม่มีถนน
อืม
เมื่อต่างลงมาเสร็จผลผลิตที่เป็นท้อกับบ๊วย
ค่ะ
มันจะเป็น ผลไม้ที่ค่อนข้างจะเสียง่าย
ค่ะ
อืม
แล้วก็เมื่อลงมาถึงบ้านยางเสร็จ พ่อค้าที่มาซื้อก็มีปัญหานิดหน่อย
ค่ะ
แล้วเราก็เลยมีความรู้สึกว่า ถูกกดขี่ราคาเหลือนิดๆหน่อยๆเราก็ ในหลวงท่านเสด็จ มาทำโรงงานเพื่อให้ผลิตภัณฑ์ต่างๆเกิดขึ้นตามที่พี่เขาบอกเมื่อกี้นะครับ
อื ม
ค่ะ
คนบ้านยางก็คือได้รับ พระมหากรุณาธิคุณที่สำคัญที่สุดของพวกเราก็คือสมัยนั้นพวกผมอายุประมาณ5 ขวบถึง7 ขวบ
โอ้ตอนที่ท่านเสด็จไปนะคะ
ครั้งแรกที่ท่านเสด็จใช่ครับ
ค่ะ
ค่ะ
พวกเราก็จะมีความรู้สึก ภูมิใจ
อืม
ว่า มีเฮลิคอปเตอร์บินมา
อ๋อ
อืม
แล้วก็ ที่เดินลงมาก็เป็นสองพระองค์
อืม
ครับผม
นี่นะคะและในภาพนี้คืออะไรคะ
ภาพนี้เป็นคุณพ่อที่ในหลวงท่าน พระราชทานต้นแอปเปิลต้นแรกที่ อ่างขาง
ที่ไปปลูกที่อ่างขาง
ที่อ่างขาง
ค่ะ
เห็นว่าตอนนั้นก็ไม่มีไฟฟ้าใช้
ไม่มีไฟฟ้า
คือลำบากมากด้วยใช่ไหมคะสมัยพี่ Paisarn 4-5 ขวบ
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่มีครับสมัยนั้นก็คือไม่มีไฟฟ้าใช้ในเมื่อ พวกเรา ที่อยู่ในหมู่บ้าน จะทำโรงงานจะทำยังไงก็คือต้องถวายท่านก็รายงานท่านเสร็จแล้วท่านก็บอกว่าอย่างนี้ต้องมาทำโรงงานไฟฟ้าพลังงานน้ำเพราะที่หมู่บ้านมีน้ำตกอยู่
อื ม อ๋อมีน้ำตกพอดี
ค่ะ
เป็นหมู่บ้านแรกที่มีไฟฟ้า
นะคะซึ่งท่านก็มีพระมหากรุณาธิคุณกับชาวบ้านที่นั่นมากใช่ไหมคะอย่างสมัยรุ่นคุณพ่อเนี่ยมีโอกาสได้ใกล้ชิดด้วย
ใช่ครับคุณพ่อจะเป็นผู้นำของหมู่บ้านที่อยู่บ้านยางแล้วก็อ่าง
เล่าให้ฟังได้ไหมคะ
ค่ะ
ขางก็คือดอยบ้านหลวงปัจจุบันที่อ่างขาง ในหลวงเสด็จหรือ มีอะไรสิ่งแรกก็คือคุณพ่อจะเป็นคนที่ได้เข้า
เป็นผู้รับเสด็จ
รับเสด็จแล้วก็ถวายรายงาน
อืม
ในหลวงท่านจะถามคุณพ่อประจำว่า
ค่ะ
มีอะไรเดือดร้อน
อืม
จะให้ช่วยอะไร
คนนี้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
คนไหนคะคนไหน
นี่
ขวามือฮะ
ขวามือ
อ๋อ
ขวามือที่
อ๋อที่ยืนเท่ๆอยู่นะคะยืนตรงๆ
แสดงว่าคุณพ่อนี่ก็
ใส่สูท
สื่อสารได้ดีเป็นหัวหน้าชุมชนพูดภาษาไทยได้ดีไหมคะ
ภาษาไทยไม่ได้ดีเลยครับ
อ้าวแล้วคุยกัน
อ้าวคุยกันยังไง
การพูดคุยกับ
ยังไงอะคะ
พวกผมก็ตอนเด็กๆก็เคยถามคุณพ่อเหมือนกันว่าแล้วท่าน เข้าใจคุณพ่อได้ยังไงคุณ
ค่ะ
ค่ะ
พ่อบอกใช้วิธีพูดภาษาไทยบ้างภาษาจีนบ้างท่านก็พอเข้าใจใช้มือบ้าง
อื
แล้วก็สื่อสารใช้วิธี
ม
คุยกันรู้เรื่องแล้วก็ในหลวงท่าน ฟังเสร็จ สิ่งที่ตามมาก็คือความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่
ค่ะ
อืม
คุณพ่อสื่อไป กลับมาก็เป็นสิ่งที่คุณพ่อพูดไปทั้งหมดอะไรอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่พวกเรา
ใจที่ตรงกัน
นะฮะโตมาจนถึงวันนี้ก็คือ ได้รับการศึกษาจากในหลวงชีวิตที่นั่นการเปลี่ยนแปลง พูดง่ายๆก็คือดีขึ้นทุกปี ตามลำดับนะฮะการเปลี่ยนแปลงสิ่งหนึ่งที่ตามมาก็คือเมื่อมีโรงงานเราได้มีคนงาน สามารถไปทำงานมีรายได้
นี่สร้างราย
อืมไม่ต้อง
นะครับ
ได้
จากบ้านไปไหน
ไม่ต้องจากบ้านไปไหน
ไม่ต้องแล้ว
นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ การเปลี่ยนแปลงที่ตามมาก็คือ เรามีภาษา ที่เป็นภาษาจีนคนจีนอยู่นานที่นั่น
ค่ะ
แล้วก็เราก็จะมีการตั้งโรงเรียนเป็นภาษาจีน
ค่ะ
ทางโครงการหลวงเจ้าหน้าที่หลายๆส่วนก็มาช่วยเหลือในด้านนี้ด้วยนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วก็ทำให้พวกเราปัจจุบันนี้เป็นคนจีนอยู่นานที่อยู่ในประเทศไทยที่สามารถใช้ภาษาจีนไป ทำอาชีพก็คืออันหนึ่งก็คือไกด์
อื
ใน
ได้อีกหนึ่ง
ม
ประเทศไทย
อาชีพอะคะ
สำคัญที่สุดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงนี้
เพราะเราสามารถตั้งโรงเรียนได้
ใช่ครับ
มีการเรียนการสอนภาษาจีนแล้วก็กลายเป็นพัฒนาอาชีพขึ้นมาเป็น
ใช่ครับ ครับ
เรียกว่าเป็นไกด์
ไกด์ได้อีก
ปัจจุบันนี้ไกด์ในประเทศไทยที่เป็นคนจีนเข้ามาเที่ยว 80% เป็นคนจีนยูนานที่มาจากภาคเหนือทั้งหมด
โอ้ดีมากเลย
อื
นะครับ
มไทยจีนก็พี่น้องกัน
แล้วก็
ใช
ใช่ครับ
่
ค่ะ
แล้วก็การสื่อสารตรงนี้ก็คือพวกเราถูกปลูกฝังก็คือท่านในหลวงท่านจะบอกคุณพ่อประจำว่าหนึ่งห้ามทิ้ง อาชีพห้ามทิ้งภาษ
ภาษาของ
ค่ะ
าของเราวัฒนธรรมของเรา
เรา
ค่ะ
ประเพณีของเราที่หมู่บ้านคนจีนทั้งหมดก็ยังมีโรงเรียนภาษาจีนในภาคเหนือ
อืม
ค่ะ
มีทั้งหมด100โรงเรียนตอนปัจจุบันนี้
อืมครอบคลุมมาก
ค่ะ คือท่านเสด็จไปก็เปลี่ยนคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ายังคงรักษาเรื่องศิลปะวัฒนธรรมความหลากหลายเชื้อชาติยังคงอยู่เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ครับ
ทุกคนมีความสุขกันดีคุณแม่คุณแม่แพทคะ
เอานี่
อืม
สนใจสินค้าตัวไหนบ้างคะนี่
คุณ
จริงๆ
เรามี
จะบอกว่าคุณแม่ไม่ได้โม้นะคะแต่คุณแม่
เยอะเลย
ค่ะ
เป็น ลูกค้าประจำนะคะของดอยคำ
ค่ะ
อืมไหนคุณแม่ซื้ออะไร
แม่ชอบทานน้ำมะเขือเทศดอยคำ
ค่ะ
อา
เพราะว่าคุณแม่มีความเชื่อว่ามันจะทำให้คุณแม่สวยขึ้น
นี
อืม
นี่คือ่เรื่องจริง
มีประโยชน์มาก
จากสวยแล้วสวยกว่าเดิมอีก
แล้วก็เป็นคนชอบกินขนมตลอดเวลาก็เลยต้อง
ก็สวยจริง
ค่ะ
มีอบแห้งไม่ว่าจะเป็นมะเขือ
นี่
ๆค่ะ
เทศสตรอเบอรี่
ค่ะ
ค่ะ
มะม่วงอบแห้งติดรถไว้ตลอดค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
ไม่อ้วนด้วยอะ
ห
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้เพิ่งจะเห็น
เออ
คุณแม่สงสัยเรื่องแยมมากค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่
คุณเดีย
เป็นผลิตภัณฑ์ทาขนมปัง
ะผลิตภัณฑ์
นี่ค่ะ นี่คือดู
น่าทานมาก
มันเป็น แยมอะไรคะไหนอธิบายให้หนูฟังได้ไหม
ค่ะ
เปิดได้ไหมคะให้
คะ
เนี่ยดูจากเนื้อมันนะคะ
เดียเปิดได้ไหม
จะเห็นว่าจะใช่มีกลีบกุหลาบ
เหมือนมีกลีบกุหลาบเลยอ่ะใช่ไหม
เปิดได้ไหมเปิดได้ไหม
อยู่ด้านใน
ไหนเปิดสิโอ้โห
นี่แข็งแรงค่ะ
คือ
กลีบ
นี่
ยังไงคะมันเป็นไหนเล่าให้
กุหลาบ
ค่ะ
ปกติเขาเรียกว่าแยมหรืออะไรเนี่ยมันจะมีส้มสตรอเบอรี่สับปะรดบลูเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วทำไมอันนี้มันเป็น
สตรอเบอรี่ ราสเบอรี่ ทำจากอะไรคะ
แยมกุหลาบ
แยมกุหลาบ
อ้อ
ค่ะ ก็คือว่าเนื่องจากว่ากุหลาบมันเป็นอะไรที่หอมหวานและน่ารักอะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นกิมมิคของเราอันนึงที่เราอยากจะสร้าง เป็นผลิตภัณฑ์ที่คนกล่าวถึงเวลานึกถึงดอยคำด้วยนะคะ
อืม
ค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยนะตัวแยมกุหลาบเนี่ยเราค่อนข้างจะ special ค่อนข้างจะพิถีพิถันนิดนึงตั้งแต่ตัวกลีบกุหลาบ
ค่ะ
ค่ะ
กุหลาบที่ได้มานี่เราไม่ใช่ได้แบบดอกบานอะไรนะคะ
ค่ะ
เราต้องได้แบบแรกแย้มนะคะ
อืมมา
อื
เพราะ
ม
เป็นตุมๆเหรอคะหรือว่า
ว่า หาประมาณเริ่มแรกแย้มนะเพราะสีมันจะได้
เริ่มบานนิด
เหมือนเป็นวัยสาววัยแรก
ถามได้ไหมคะ
ประมาณนั้น
แย้ม
มีพันธุ์ไหมคะว่าต้องใช้ดอกกุหลาบพันธุ์นี้พันธุ์นี้เท่านั้น
อืม
ใช้ค่ะใช้พันธุ์วาเลนไทน์นี่แหละค่ะ
โอ
โอ
เป็นพันธุ์เฉพาะของเขานะคะเขาถึงจะได้
้ย คุณแม่คลอดเดือนกุมภาพอดีเดี๋ยวจะได้ของขวัญนะคะเป็น
ดีมากเลยอะ
ผลิตภัณฑ์จากดอยคำ
เป็น
ขออนุญาตดม
ดูมีความหมายไปหมดเลยอะ
ต้องแล้วทำไมต้องเป็นพันธุ์นี้เท่านั้นนะคะ
เพราะพันธุ์นี้มันจะได้สีได้กลิ่นที่ดีนะคะแล้วเราปลูกเองด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องการที่จะควบคุมเรื่องของเคมีต่างๆนะคะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเราใช้กลีบกุหลาบเพราะฉะนั้น
อืมต้องทานเข้าไปต้องปลอดภัยจริงๆ
ทานเข้าไปต้องปลอดภัย
มันจะต้องออร์แกนิก
ใช่หอมมากด้วย
หอมไหมอะ
หอมมาก
เราอิจฉาฝั่งนู้น
ทีมงานทำไมไม่เอาขนมปังมาด้วยคะ
หอมมาก มีส่วนผสมของอะไรบ้างคะ
ก็จะมีกลีบกุหลาบนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีน้ำตาลนะคะ
อืม
เพราะว่ายังไงแยมมันก็ต้องมี
ต้องใส่น้ำตาลใช
หวาน
น้ำตาล่นะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็กลิ่นหรือสีนี้มันก็ได้จากตัวธรรมชาติคือตัว
ตัวดอก กุหลาบอยู่แล้ว
กุหลาบนี้แล้วนะ
ค่ะ
ค่ะ
คะ
อีกอย่างหนึ่งที่ขึ้นชื่อ
ค่ะ
ของดอยคำก็คือน้ำผึ้ง
อ๋อค่ะ
นี่
แพท
นี่
ก็อยากจะถามว่าน้ำผึ้งเนี่ย
นี่
มันแตกต่างจากน้ำผึ้งที่เราไปซื้อทั่วไปยังไงคะ
อ๋อคือน้ำผึ้งนี้เรามาจากฟาร์มที่เลี้ยงผึ้งโดยเฉพาะเลยแล้วก็ได้จากดอกลำไย
อืม ดอกลำไย
ดอกลำไย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
แตกต่างกับน้ำผึ้งทั่วไปยังไงคะน้ำผึ้งจาก
เออ
คือ
เกสรดอกลำไย
ถ้าเกสรดอกลำไยมันจะได้กลิ่นรสที่หอมหวานเป็นพิเศษ
อ
นะคะ
ค่ะ
า
แต่ถ้าเป็นดอกทั่วไปหรือดอกไม้ป่ามันก็จะมีเฉพาะของมันกลิ่นเฉพาะของมัน
ค่ะ
อืม
ซึ่งก็จะไม่หอมหวานเท่ากับของลำไยนะคะ
เราต้องลองเทสดูเราไม่เคยรู้เลยเนาะ
แล้วเราก็จะได้ คุมมันเพราะว่ามันได้จากดอกลำไยจริงๆ
ค่ะ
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 แล้วก็ได้ความเป็น 100% ของมันนะคะ
ค่ะคือคัดมาแล้วจริงๆนะคะนอกจาก
อืม ใช
ค่ะ
่
มีผลไม้อบแห้งนะคะมีน้ำ
ค่ะ
น้ำผลไม้
ผลไม้นี่เห็นบอกว่าโอ้โฮได้ Superior Taste Award ด้วยไปคว้ารางวัลเรื่องรสชาติ
ค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ ตัวที่เราลองคือปีนี้ค่ะเราลองดูว่าเราเอาสินค้าของเราเนี่ยไปลองประกวดในเรื่องรสชาติกับที่ต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปที่ประเทศเบลเยียมนะคะก็ ได้ ตัว ข
อืมได้รางวัลนี้
อง
ITQI นะคะ
มา ค่ะ
ITQI ก็คือเป็นองค์กรที่เขาทำเรื่องนี้นะคะทำเรื่องการเทสของรสชาติ
รสชาติ
ในระดับ มาตรฐานสากลนะคะ
อืม
อืม
ฉะนั้นเราก็ลองเอาตัวน้ำตัวที่เราขายดีก็คือน้ำมะเขือเทศกับน้ำมะม่วง
ค่ะ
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 เพราะว่าน้ำมะม่วงจะเป็นรสชาติที่คนต่างชาติเนี่ย
ชอบม
ชอบม
ชอบ
าก
าก
เราก็เลยลองดูว่าไอ้ น้ำมะม่วงที่ขายต่างชาติเนี่ยเราเข้าระดับอินเตอร์ได้ขนาดไหน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าเราได้มา2ดาวนะไปครั้งแรกเราก็ได้เลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
2ดาวส่วนน้ำมะเขือนี้เราได้ 1ดาวนะคะ
เป็นไงคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
เออ
โอ้โฮน่าภูมิใจนะคะ
ใช่
สุดยอดมากๆเลยตอนนี้นี่สินค้ามีหลากหลายแค่ไหน
ค่ะ
เหมือนจะหลากหลายมากขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วคะแล้วอยากจะทำอะไรอีกไหมคะนอกจากที่มีอยู่ตอนนี้
ค่ะถ้าตามสภาพเครื่องจักรของเราที่มีอยู่เนี่ยเราก็พัฒนารสชาติต่างๆเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ปรับปรุงกระบวนการผลิตให้ดีขึ้นนะคะให้มันสะอาดปกติก็ได้มาตรฐานสากลอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ก็จะมีเพิ่มมากขึ้นตามเวลาที่เรามีงานต่างๆแล้วก็จะเริ่มเพิ่มผลิตภัณฑ์ของเรามากขึ้นตั้งแต่กลุ่มขวดแก้วจนถึงเป็นน้ำผลไม้พร้อมดื่มนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นกล่อง
แล้วก็
เป็นกล่อง
นมถั่วเหลืองนะคะ
อืมนมถั่วเหลือง
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ดีมากนะคะ
เพิ่งมาใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณแม่ทานเลย
คุณแม่เพิ่งเห็น
อืม
คุณแม่ติดตามดอยคำคุณแม่เพิ่งจะเห็นว่าเอ๊ะมี
ค่ะ
มีนมถั่วเหลือง
นมถั่วเหลือง100%ด้วย
ค่ะ
อันนี้คือชงเป็นผงแล้วชงดื่มเหรอคะ
อืม
ชงค่ะจะต้องใช้น้ำที่ร้อนจัดหน่อยหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เพื่อให้มันสุก
อืม
ค่ะ
มากขึ้น
แล้วฝั่งนี้ด้วยเป็นเห็ดเหรอคะหรือเป็นอะไร
เห็ดหลิน
เห็ดหลินจือ
เห็ดหลินจือสกัด
จือสกัด
สกัดเข้ม
เข้มข้น
เป็นน้ำใช่ไหมคะ
ข้น
ผสมน้ำผึ้งมะนาวด้วยค่ะจะได้ทานง่ายขึ้น
ใช่ใช่ค่ะ ทำให้ทานง่ายขึ้น
เหรอ
ค่ะ
รู้ด้วย
อาใช่ว่าอันนี้ซื้อให้คุณแม่ทาน
เพราะเห็ดเขาก็จะมีกลิ่น
ใช
บ่อยๆที่บ้าน
่
อืม
ผู้ใหญ่เหมาะสมมากๆนะคะน้ำเห็ด
ค่ะ
ค่ะ
หลินจือ
คือจะว่าทุกบ้านน่ะได้มีโอกาสทานแน่นอน
ใช
อ่ืม
ดอยคำนะคะจากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะคุณวลีคะ
ค่ะ
ดอยคำที่อยู่คู่คนไทยมา
40 ปีละ
40ปี
อื้อฮือ
40ปีแล้วเหรอคะ
ค่ะนี่ที่จะพูดบอกว่าแบบนี้เพราะว่าเราพูดถึงโรงงานแล้วมีพิพิธภัณฑ์ด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
เผื่อใครอยากจะไปเรียนรู้งานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยู่ที่ไหนยังไงคะ
ครับ ครับผม ครับก็พิพิธภัณฑ์เองนี่จริงๆแล้วอยู่ตรงข้ามกับอาคารโรงงานเลยครับบางทีคนไปถึงที่นั่นก็สับสนว่าเอ๊ะตกลงที่นี่เป็นโรงงานหรือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์หรือว่าเป็นรีสอร์ทคือ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
บรรยากาศทุกอย่างเนี่ยเราพยายามทำให้ มันเป็นที่ที่กลมกลืนกับชุมชนกับชาวบ้านยางครับอย่างนี้วันนี้เรามาเราก็มีทั้งส่วนของโรงงานส่วนของหมู่บ้านแล้วก็ส่วนของพิพิธภัณฑ์ที่
ค่ะ
ค่ะ
นั่นเราจะอยู่รวมกันอย่างนี้ครับไม่มีรั้วไม่มีอะไรเราอยู่ร่วมกันเหมือนเป็นบ้านหลังหนึ่งที่อยู่
ค่ะ
อืม
ในชุมชนครับผม
ค่ะคนที่ไปแวบแรกที่เข้าไปเขาจะเห็นอะไรบ้างคะที่พิพิธภัณฑ์นี้
ค่ะ นี่
ครับก็จริงๆเราจะมีอาคารนิทรรศการนะครับแล้วก็ในอาคารนิทรรศการเนี่ยก็จะบอกเล่าเรื่องราวความเป็นมานะครับตั้งแต่โครงการหลวงมาจนโรงงานหลวงแล้วก็
ค่ะ
บริษัทดอยคำนะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านมี พระราชวิสัยทัศน์นะครับในการที่จะพัฒนาแล้วก็แก้ไขปัญหาพื้นที่สูงภาคเหนือเนี่ย จากความคิดมาสู่การกระทำแล้วก็ออกมาสู่ผลิตภัณฑ์เนี่ยออกมาได้อย่างไรนะครับเพราะว่าหลายคนก็อาจจะมีความเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงนะครับขอโทษที่บางคนอาจจะมีความเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันไม่ทำให้เกิดการพัฒนาแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเข้าใจเนี่ยมันผิดมันคลาดเคลื่อนไปเพราะว่าการพัฒนามีได้และก็ต้องเป็นการพัฒนาอย่างพอเพียงรู้ตัวรู้ตนพัฒนาเป็นขั้นตอนนะครับก็จะทำให้
อืม ค่ะ
สิ่งที่คนอาจจะยังไม่เข้าใจมาที่นี่แล้วก็จะเห็นว่ามีตัวอย่างการพัฒนาอย่างเงี้ยจริงๆเกิดขึ้น
ค่ะ
ครับผม
อืมก็เข้าใจมากขึ้น
เมื่อกี้มีรถด้วยอืม
ค่ะเมื่อกี้เป็นรถอะไรคะเมื่อสักครู่
ใช่ครับ ตะกี้เป็นรถยนต์พระราชทานครับก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็พระราชทานให้กับ โครงการหลวงไว้ใช้งานในตอนต้นนะครับจริงๆแล้วคนในหมู่บ้านเนี่ยเคยเล่าให้ฟังว่าดีใจมากเวลาเห็นรถคันนี้แล่นเข้ามาเพราะในรถเนี่ยนอกจากจะมีสิ่งของที่จะใช้ทำงานแล้วเนี่ยจะมีขนมมาด้วย
ค่ะ
อื
อืม
ม
เด็กๆก็จะดีใจเวลาเห็นฝุ่นคลุ้งมาเนี่ยโอ้แสดงว่าจะมีขนมมาแล้วนะครับที่ชาวบ้านเคยเล่าให้ฟังครับ
ค่ะ
ค่ะแล้วคือสถานที่แห่งนี้คือคนทั่วไปสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้ใช่ไหมคะ
เข้าเยี่ยมชมได้ครับแล้วก็ทาง มูลนิธิสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นต้นสังกัดของพิพิธภัณฑ์เนี่ยก็ เปิดให้เข้าชมฟรีนะครับจริงๆ
ค่ะ
อืม
ก็ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทุกวันเนี่ยเป็นเวลา7ปีเนี่ยก็ยังคงให้เข้าชมฟรีอยู่นะครับก็อาจจะขอถ้าเกิดว่าใครสนใจในตัวนิทรรศการชุดเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้รีบๆมากันเพราะว่า
ค่ะ
ทางพิพิธภัณฑ์เองเนี่ยก็มีโครงการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิทรรศการในอีกปี2ปีข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเห็นจุดกำเนิดของ
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งโครงการหลวงโรงงานหลวงนะครับแล้วก็ชุมชนบ้านยางเนี่ยก็สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ยินดี
เปิดปิดกี่โมงคะ
เปิดตั้งแต่ 8:30 นครับผมจนถึง 4:30 น
อืม
นะครับก็ แล้วก็จะมีรอบนำชมให้นะครับทุก
ค่ะ
ครึ่งชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นก็ เยี่ยมชมนี้ก็นอกจากวิทยากรก็ฟรีนะครับทุกอย่างฟรีหมดคือเรา
อืม
อยากจะให้คนไทยได้มาเรียนรู้สิ่งที่ พ่อทรงทำเอาไว้นะครับแล้วก็เป็นตัวอย่างบางคนมาแล้วเนี่ยอาจจะตัวอย่างผมเองก็เหมือนกันผมก่อนที่จะมาทำงานที่นี่ผมก็ไม่ได้รู้จัก เอาจริงๆนะคือไม่ได้รู้จักว่าสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวท่านทำในพื้นที่ห่างไกลความเจริญเนี่ย
ค่ะ
คืออะไรแล้วท่านไปทำทำไมนะครับ
ค่ะ
อืม
มีแต่ความสงสัยแล้วก็เอ๊ะทำไมคนถึงต้องรักท่านผมเองทำไมก็ต้องรักท่าน
อืม
ตอนนั้นไม่มีคำตอบแต่พอทำงานไปเรื่อยๆเราค่อยๆเรียนรู้จากสิ่งที่
ค่ะ
ซึมซับ
ท่านทำซึมซับครับ
ค่ะ
เราก็เลยรู้ว่าเอ๊ะเรารักท่านเพราะอะไร
อืม
ก็ง่ายๆครับคำตอบคือก็เพราะท่านรักเรา
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
นี่
อืม
เหนือสิ่งอื่นใดนะคะนอกจากสินค้าดีมีคุณภาพแบบนี้แล้วการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญก็คือกับคนที่อยู่ในพื้นที่
ค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
ก็คือพี่ไพศาลแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คนที่นั่นนะคะ
คนที่เป็นชุมชนทั้งหมดนะครับที่ภาคเหนือเรา
อืม
คนจีนยูนานตอนนี้ที่ภาคเหนือของพวกเราเนี่ยมีอยู่ประมาณ 100 หมู่บ้านที่อยู่ชายแดนทั้งหมดนะฮะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตั้งแต่แม่ฮ่องสอนจนถึงเชียงรายนะครับ พระเจ้าอยู่หัวท่าน ส่ง ทุกอย่างที่พวกเราเดือดร้อนไปก็คือ โครงการหลวงที่เรียกว่า ไปตั้ง โครงการหลวงในทุกหมู่บ้านเกือบจะมี เจ้าหน้าที่เกษตรไปส่งเสริม
ค่ะ
ให้พวกเราวิธีการปลูกวิธีการใช้และการผลิตต่างๆเรา
ค่ะ
ค่ะ
ก็รับซื้อกลับมาทั้งหมด
ค่ะ
อืม
ส่วนหนึ่งแต่ตอนนี้ราคาผลไม้บางอย่างดีเช่น
ค่ะ เช่น
ลูกพีชที่เป็นลูกใหญ่ๆสีเหลือง
ค่ะ
ค่ะ
ๆลูกอะโวคาโด
ค่ะ
ตอนนี้ที่ผลผลิตที่ดีก็คือคนไทยเริ่มหันกลับมาทานอะโวคาโด
ตอนนี้กำลัง
ใช
ใช่ออร์แก
่
ดังแล้วก็ฮิตมาก
นิก
ใช่
อืม
ถึงขั้นต้องจองกันด้วยใช่ไหมคะบางทีของไม่พอ
เพราะ ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยชาวบ้านตอนนี้
อืม
ภาคเหนือทั้งหมดที่เรามีเราโชคดีที่เราอยู่บนเขาอากาศดี
ค่ะ
ค่ะ
นะสมัยก่อนทุกคนบอกเฮ้ยพวกนี้มาจากบนดอย
ค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้กลับกันละอากาศบนดอยอากาศดีกว่า
มีแต่เรา
มีแต่
แล้ว
อยาก
คนอยากจะไป
ผลไม้ดี
จะขึ้นไปบนดอย
อืมมีแต่คนไปหาตอนนี้
ใช่
นี่ไปศาลแล้วโชคดีมากนะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะและโชคดีทั้งครอบครัวด้วยเพราะว่าครอบครัวพี่ไพศาลเนี่ยได้ใกล้ชิดตั้งแต่รุ่นคุณพ่อ
ค่ะ
ใช่ครับ
จนถึงรุ่นพี่ไพศาลเองอยากถามถึงความประทับใจที่มีต่อพระองค์ท่านค่ะมีเหตุการณ์อะไรที่แบบประทับใจมากๆประทับใจที่สุดไหมคะ
<coughs> ถ้าพูดถึงความประทับใจนะฮะ ตอนเด็กๆพวกเราจะเห็น พระองค์ มาเสร็จแล้วก็ ท่านกลับไปก็จริงแต่ความเปลี่ยนแปลงที่หมู่บ้านเปลี่ยนหมด
ค่ะ
อืม
นะฮะ ท่านมาแค่ไม่กี่ชั่วโมง
ค่ะ
แต่ความเปลี่ยนแปลงตามมาอีก10-20 ปี
ค่ะ
อืม
มันเปลี่ยนให้เห็น
อืม
ที่เราเห็นเลยเห็นแล้วก็รับรู้ได้นะครับ แล้วก็การศึกษาต่างๆที่พวกเราได้ ผม อาจจะเป็นรุ่นแรก
ค่ะ
ที่ได้มาเรียนภาษาไทย
อืม
อืม
ท่านเคยถามคุณพ่อว่า <coughs> ลูกๆของพวกเราลูกๆของคนจีนที่เป็นนายทหารจะถูกส่งกลับไปเรียนที่ไต้หวัน
อืม
แต่ในหลวงท่านเพราะว่า เราลูกๆของเล่าจางจะอยู่เมืองไทยหรือจะไปไต้หวัน
ค่ะ
อืม
คุณพ่อบอกว่าจะอยู่ประเทศไทย
ค่ะ
ท่านก็เลยบอกว่าอย่างนี้ต้องไปเรียนภาษาไทยนะครับ
อืม
รุ่นผมก็จะเป็นรุ่นพี่ชายผม4คนก็เป็นรุ่นแรกที่ได้มาเรียนภาษาไทย
ค่ะ
โชคดีจัง
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็มีวันนี้นะครับ
ค่ะ
โอ้
มัน พูดไม่หมด พูดง่ายๆก็คือพูดไม่หมดนะฮะที่ประทับใจหรือว่าความในใจต่างๆตอนนี้พวกเราก็
ค่ะ
อบรม รุ่นใหม่หรือรุ่น3รุ่น4สิ่งหนึ่งก็คือเราจะต้องเป็นคนดี คุณพ่อหรือว่ารุ่นนายทหารเก่าๆอย่างนายพลหลุย หยี่ถิงที่อยู่แม่สลองท่านจะบอกประจำว่าพวกเราเคยเสียชาติมาแล้วครั้งหนึ่ง เราจะไม่ยอมเสียชาติอีก ก็คือเชื้อชาติสัญชาติที่คุณพ่อมาจากจีน
ค่ะ
ค่ะ
อพยพมาไทยก็คือชาติไม่มีละ
อืม
พอมาอยู่ประเทศไทยในหลวงให้พวกเราให้บัตรประชาชนพวกเรา
ค่ะ
พวกเราจะต้องรักษา ตรงนี้ไว้ตลอดไปแล้วก็เป็นคนไทยที่ดี
ค่ะ
ที่อยู่ประเทศไทยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อยากให้พี่ไพศาลเล่าอีกหนึ่งเรื่องความประทับใจของคุณพ่อได้ยินว่ามีการได้ร่วมโต๊ะเสวยด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็คือในหลวงเสด็จอ่างขางก็ต้องตามคุณพ่อให้มาอธิบายว่าความเดือดร้อนมีอะไรบ้าง
ค่ะ
อืม
พอเสด็จที่บ้านยาง ก็ต้องตามคุณพ่อให้คุณพ่อมาถวายรายงานต่างๆแล้วก็ถึงเวลาที่จะ ทานข้าวเสวยท่านก็จะโบกมือเรียก บอกว่าเพิ่มโต๊ะอีกตัวหนึ่ง
อืม
นั่งทานด้วยกันเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็จะเป็น
นี่มีภาพให้ชมด้วยค่ะ
คนจีนที่ประเทศไทยตอนนี้พวกเรามีคนจีนอยู่
อืม
300,000 กว่าคน
ค่ะ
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 จะเป็น ที่มีโอกาส ใกล้ชิดที่สุดก็คือจะเป็นครอบครัวคุณพ่อกับพวกเรา
อืม
เป็นสิ่งที่ประทับใจแล้วก็ไม่มีวันลืม
ค่ะ
นะครับ
นอกจาก
อืม
ในหลวงรัชกาลที่9ของเราพระบาทสมเด็จพระบรมราชินีนาถเนี่ย ครอบครัวก็เคยได้ใกล้ชิดเหมือนกันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นคะตอนนั้น
ก็ พระราชินีได้ข่าวว่าท่านขาพลิ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ไหนคะ
ก ที่ไหนไม่ทราบ
อืม
อืม
แต่จะเสด็จมาที่บ้านยาง ครอบครัวคุณพ่อกับเจ้าหน้าที่ทั้งหมดก็เลยต้องคิดว่าจะทำยังไงไม่ให้ท่านเดิน
ค่ะ
อืม
ก็เลยไปช่วยกันหารถม้า
นี่มีภาพรถม้าของที่บ้าน
โอ้ภาพนี้
รถม้ามาถวายแล้วก็ให้
ค่ะ
ท่าน นั่งรถม้าเข้าหมู่บ้านเพราะไม่งั้นต้องเดิน จากที่ลงเฮลิคอปเตอร์ครับ
จะได้ไม่ต้องเดินจากตรงที่ลงรถใช่ไหมคะ
อา
ให้ได้เห็นเลยว่าไม่ว่าจะยากลำบากขนาดไหนทั้งสองพระองค์ก็เสด็จ
อ๋อ
เสด็จไป
ไปถึงได้
ใช่
ใช่
นะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ต้องมีรถม้ามารับ
ไม่มีที่ไหนจริงๆนะที่พระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินไปไม่ถึง
ไม่ถึง
ถูกต้องค่ะ
นะคะ
ใช่ครับ
วันนี้เนี่ยทุกคนใจหายแน่นอนนะคะกับข่าวการเสด็จสวรรคตของพระองค์ท่าน
ใช่ครับ ครับ
ค่ะ
เราในฐานะที่มีชีวิตใหม่ได้นะเปลี่ยนดอยฝิ่นเป็นดอยคำแบบนี้แล้วคนในพื้นที่มีความสุขกันมากเราอยากจะทำอะไรเพื่อตอบแทนพระองค์ท่านหรืออยากจะบอกอะไรกับลูกกับหลานของเราที่ได้อยู่บนพื้นแผ่นดินไทยค่ะ
อืม
ก็ พวกเราคน ลูกหลานหรือว่าคนที่เป็นคนจีนที่เชื้อสายยูนานที่อยู่ในประเทศไทยจะอบรม ก็คือเรามีโรงเรียนภาษาจีนโรงเรียนภาษาไทยที่เป็นของราชการ เราจะอบรมนักเรียนของเราหรือว่าลูกหลานของเราตลอดว่า สิ่งหนึ่งขอให้เป็นคนดีนะครับแล้วก็รักษากฎหมายประเทศไทยเคารพกฎหมายประเทศไทย ห้ามทำสิ่งที่ผิด กฎหมายหรือทำสิ่งที่ผิดไปจาก ที่อบรมที่ตั้งที่สอนที่รุ่นเก่าๆทำไว้
อืม
นะครับ พวกเราอันนึงก็คือปฏิญาณอันหนึ่งที่พวกเราจะทำตลอดเราจะมีการรวมกลุ่มของ ชาวยูนานด้วยกัน
ค่ะ
ก็คือเยาวชนทั้งหมดในหนึ่งครั้งปีละหนึ่งครั้งกีฬา329ที่เราเรียกกันทั้งหมดจะมารวมกันประมาณ 4-5 พันคนเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นมา23 ปีแล้ว
อืม
เราก็จะมีการ อบรมหรือว่าปฏิญาณกันตลอดว่าเราจะทำดีเพื่อถวายในหลวง ทุกปีนะครับแล้วก็เราจัดมา24 ปีแล้วปีนี้เป็นปีที่24ที่จะจัดที่หมู่บ้านผาตั้ง นะครับเยาวชนทั้งหมดจะรวมกันมา 5,000 คน
ค่ะ
อยู่กินด้วยกัน7 วัน
อืม
โอ้โฮ
เนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราทำให้เยาวชนรุ่นใหม่ให้รู้ครับ
ค่ะ
ปลูกฝังเนาะ
ค่ะ
อืม
จากคนรุ่นสู่รุ่น
จากรุ่นสู่รุ่น
ใช่ครับ
ค่ะ
นะคะพระองค์ท่านทำเพื่อคนไทยเยอะจริงๆเลยนะคะสักนิดนึงค่ะเผื่อคนชมรายการของเรา อยากจะไปรับรู้ถึงพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านแล้วก็ไปเยี่ยมพี่ไพศาลนะคะแล้วก็คนในพื้นที่เลยไปยังไงคะพี่คะ
ครับผมจริงๆแล้วจาก ทุกคนผมว่าไปเชียงใหม่ถูกละนะครับผมโอเคจากเชียงใหม่เนี่ยก็สามารถที่จะขับรถขึ้นไปทางหลวงหมายเลข107ครับผมมุ่งหน้าสู่ดอยอ่างขางนะครับระยะเวลาประมาณ2ชั่วโมงครึ่งก็ถึงละจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะนะครับหรือว่าถ้าไม่สะดวกที่จะขับรถไปเองก็สามารถที่จะใช้ขนส่งมวลชนได้นะครับมีทั้งรถบัสรถตู้ที่จะนำท่านไปถึงปากทางอ่างขาง
อืม ค่ะ ค่ะ ไปถึงเลยนะคะ
ไปถึงปากทางอ่างขางครับแล้วก็จะมีรถ สาธารณะที่สามารถไปให้ถึงที่ พิพิธภัณฑ์ได้นะครับก็สามารถเรียกต่อไปได้ครับผม
ค่ะ
ใช่จริงๆอยากให้ประชาชนคนไทยเนี่ยไปเยี่ยมชมกันเยอะๆนะคะสำหรับพิพิธภัณฑ์โรงงานหลวงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคือนอกจากว่าจะมีสถานที่หรือว่าพิพิธภัณฑ์ให้เราได้ไปเยี่ยมชมแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆ
ค่ะ อืม
เยอะมากข้างบนนี้คืออากาศดีมากสวยมากแล้วก็ที่พักเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยไปได้เราไปได้แล้วยุคนี้คือการเดินทางสะดวกสบายกว่าในสมัยที่ท่านเนี่ยเสด็จขึ้นไปตั้ง
ค่ะ สะดวก
ใช่
มากมาย
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะใคร
ค่ะ
ตามรอยพ่อกัน
สนใจก็ใช่ค่ะสามารถ
ค่ะ
ไปเยี่ยมชมกันได้นะคะที่ดอยอ่างขางวันนี้เราต้องขอขอบคุณทั้ง3ท่านมากเลยค่ะที่ให้เกียรติมาร่วมรายการกับเรานะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ครับ
ะคุณผู้ชมคะแล้วมาติดตามเรื่องราวดีๆที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้คนไทยร่วมกันทำความดีเพื่อถวายแก่พ่อของแผ่นดินได้ในสัปดาห์หน้านะคะวันนี้เราทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ